ตี แช่น้ำไว้ก่อน
ไรอยู่ปะ
สายตึงแล้ววิ่งวัดเลย
ไปต่อแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ไปเร็วไปเร็ว เอาอีกแล้วเหรอซ้ำซ้ำซ้ำ
น้ำเรื่อย
ซ้ำไว้ซ้ำไว้ ซ้ำไว้ซ้ำไว้
เอาอีกแล้วไอ้ตัวใหญ่เว้ย
ซ้ำไว้ซ้ำไว้
ไอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้เว้ย
เหรอ
ไม่เห็นตัว
เอาที่ตักมาหน่อย
ใหญ่อยู่ไม่เจ็บ
ตรงไหนโน่นน่ะนะ
หน้าร่ม เอาระวังมันพันสายของผมนะ
เฮ้ยหลุดว่าไม่หลุดนะ
ปลาอะไรกันแน่
อย่าทักอย่าทัก
ปลาตัวใหญ่
เอายาก
เฮ้ยใช้ข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นเลยพี่ก๊อต ใหญ่กว่าตะกี้ เห็นไหม ไม่เข้า
ตักตูดนั่นแหละ
สามเลด
อ้วนใหญ่กว่า
อ้วนป่ะ
อ้วนอ้วน แม่ปลาบนนี้อ้วนอ้วนพี่เจ
ไหนไหนยกหน่อยบัง
เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ยกหน่อย จับคลิปยกได้ป่ะ
เดี๋ยว
อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนพอตัวนู้นเลยพี่จิต
นะอ้วนนะ
แสดงว่ามันอุดม
อ้วนจริง
ตอนที่แรกนะมันไล่
ๆเย่
เล่
อาทิ